เธอเป็นฝาแฝดกันเธอสองคนมีชื่อว่า
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราไปไหนกันดีคะ
ลูกปัด และกำไลหน้าตาของพวกเธอเหมือนกันจนบางทีก็แยกไม่ออก
อืมพรุ่งนี้เราไป สวนน้ำไหม
แต่พวกเธอจะมีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกัน
ไม่เอาอ่ะมันน่าเบื่อจะตาย
นั่นก็คือ
เฮ้ย
ลูกปัดจะมีไฝที่แก้ม
เอ้าแล้วจะไปไหนล่ะ
ส่วนกำไลจะไม่มีไฝ ขณะนี้พวกเธอทั้งสองก็ได้นั่งฟังคุณครูประกาศถึงกิจกรรม
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เอ้า แล้วไปช้อปปิ้งไหมล่ะ
การเข้าค่ายลูกเสือที่จะมาถึงในเร็วๆนี้
เอาไหม ก็ได้นะ แต่อยากได้บ้านมากกว่า
สวัสดีนักเรียนทุกคน
โอเคโอเคก็ได้ก็ได้
วันนี้ครูก็จะมาประกาศถึงกิจกรรม
นั่งพักก่อนสิเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
การเข้าค่ายลูกเสือ ที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วัน ครูอยากให้พวกเธอทุกคนจัดเตรียมกระเป๋าสัมภาระของตัวเองให้เรียบร้อย
นี่เธอล้าง นี่เธอ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของใช้ต่างๆ
ซักผ้าหรือยัง
และยาประจำตัว
อุ๊บ ขอโทษนะ ฉันลืม
ขอให้นักเรียนทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมก่อนวันเข้าค่ายด้วยล่ะ
เฮ้ยต้องลืมตลอดเลยนะเธอเนี่ย
เมื่อลูกปัดและกำไลได้ยินอย่างนั้น
เอ้าก็คนมันลืมอ่ะขอโทษได้ไหมล่ะ
พวกเธอสองคนก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากเพราะจะได้ไปค้างคืน
เออเออ งั้น พรุ่งนี้ผมไม่อยู่นะ ผมจะไปเที่ยวกับเพื่อน
และทำกิจกรรมกับเพื่อนๆของเธอ
ก็ได้แหละ
เย็นวันนั้น ลูกปัดและกำไลก็ได้รีบกลับบ้านและมุ่งตรงไปจับกระเป๋าสัมภาระของพวกเธออย่างตื่นเต้น
ฉันไปหาอะไรกินก่อนนะหิวมากเลย
ว่าแต่ฉันจะเอาชุดอะไรไปดีนะ
อยากได้บ้านใหม่จังเลย
ชุดนี้ดีกว่า
เนี่ย
น่ารักมากเลย
บ้านเนี้ยก็เบื่อเบื่อ
แล้วเธอล่ะลูกปัด
ตู้เย็นไม่มีอะไรกินเลยเหรอเนี่ย
งั้นชุดนอนฉันก็จะเอาไปคู่กับเธอดีกว่า ชุดนี้น่ารักปุ๊กปิ๊ก
อ้าว ก่อนจะขึ้นรถครูขอเช็คชื่อก่อนละกันว่ามาครบไหม
คุณ ฉันว่าฉันอยากได้บ้านใหม่อะแล้วบ้านเนี้ยก็ให้แม่มาอยู่เลย
คนที่หนึ่ง เด็กหญิงลูกปัด
มาค่ะ
ของก็ต้องย้ายแล้ว
คนที่สอง เด็กหญิงกำไล
ถ้าอยู่บ้านเนี้ย
มาค่ะคนที่สาม
คุณก็ต้องเติมของให้ฉันด้วยนะ
มาค่ะคุณคร
ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวผูมเติมให้เอง
ส่วนคนสุดเอาล่ะนักเรียนอย่ามัวแต่ขำเพื่อนเลย
คุณลองไปดูที่ตู้สิ
รีบขึ้นไปได้แล้ว
ตู้เย็นน่ะ ว่ามีอาหารเยอะไหม
โอ้ my god เสียวมาก
โอเค โอเค เดี๋ยวฉันไปดูกันได้
ฉันกลัวความสูงจัง
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าต่อไปตามว่าเธอสาราว่าเธอก็ไม่มีผม
เฮ้ย ไหนนะ โอ้ my god
พวกเธอสองคนก็ตลกเหมือนพวกฉันแหละ
เต็มเลย
เออ ฉันเข้าใจความรู้สึกพวกเธอแล้วแหละว่า
แต่ เราเนี่ยต้องซักผ้าด้วยนี่นาลืมไปเลย
คนไม่มีผมมันเป็นยังไงน่ะไปกันเถอะวาวา
โอเค โอเค ปิดตู้เย็นก่อนแล้วก็จะขึ้นไปบนบ้าน
ฉันอยากมีผมแล้วว่า
จ้า
ป้าคุณเราขึ้นไปบนบ้านกันเถอะ
นี่อาหารอยู่ข้างหน้าใครจะกินอะไรก็หยิบไปได้เลย
โอเคค่ะขึ้นไปบนบ้านกันเลยนะ
ถ้าใครอยากกินร้อนๆนะจ๊ะก็ไปเปิดเตาอุ่นได้เลยนะ
หุยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะเธอว่าไหม
ใช่แล้วใช่แล้วมีหิ่งห้อยบิน
ไฟกัน ระหว่างที่ทำกิจกรรมอยู่นั้น
ไปกันเถอะที่รัก
อยู่ดีๆครูแป้งก็ได้พูดขึ้นมาว่า
ไปไปกันคุณแฟน
นี่เด็กๆ ครูมีเรื่องหลอนๆ จะเล่าเกี่ยวกับค่ายลูกเสือแห่งนี้ มีใครอยากฟังบ้างไหม
หนูค่ะ หนู
ตรงบ่อน้ำที่เรานั่งอยู่ อะไรนะคะคุณครูแป้ง บ่อน้ำตรงนี้เหรอคะ มาเสียชีวิตอีกหลายคนเลย
ฉันไปอาบน้ำก่อนนะคะ
ฮะ ตกลงมาเสียชีวิต
โอเคโอเค ไปอาบเลย
เออ
เดี๋ยวผมตามไปที่หลัง
แสดงว่าค่ายลูกเสือแห่งนี้มันก็ต้องมีผีสิคะครูแป้ง
อืม เอาชุดไหนดีนะ
ครูก็ไม่รู้หรอกนะ ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง
จำจี้มะเขือเปาะแปะกะเทาะ
เห็นเขาเล่าต่อๆกันมาน่ะ
ระหว่างที่ครูแป้งและนักเรียนกำลังเล่าเรื่องหลอนอยู่นั้น
หน้าแว่นพายเรืออ่องแอ่ง อันนี้ดีกว่า
อยู่ๆ ก็มีชายแก่ปริศนามาจากไหนก็ไม่รู้ ชายคนนั้นแกพูดว่า
โอ้นี่พวกเองมาทำอะไรกันที่นี่
ฮ่าไปอาบดีกว่า
แล้วครูลองอ่านใบกระดาษที่คุณลุงให้แล้วกัน
จิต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 โอ้
กฎข้อห้า
มีบาสบอลด้ว
ในการเข้าค่ายลูกเสือป่า
ย
ลื่นไหม
ถ้าคุณตั้งสติไม่ทัน
อืมเอาอันไหนดีนะ
บางสิ่งบางอย่าง
ลื่นไหมน่ะ
อาจจะกลายเป็นอยู่ภายหลัง
สีนี้ละกัน
ก็เป็นได้นอนคุณจำเป็นต้องกราบลาว่า
อันนี้ละกันสีม่วงดีซะด้วย
ข้าพเจ้า ได้มาเข้าค่ายลูกเสือและพักค้างแรมที่นี่ ขอให้เจ้าที่เจ้าป่า
ออกมาคน
เจ้าเขา คอยปกปักดูแลคุ้มครองตัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ จากนั้นคุณถึงจะเข้านอนได้
เหยียบดีๆดิ
กฎข้อที่สี่
ไม่ใช่ละ
กดกลางหลัง
เวลาเที่ยงคืน ระหว่างที่คุณกำลังหลับอยู่ ไม่ว่าจะมีเสียงพูด เสียงเดิน หรือเสียงอะไรก็แล้วแต่ ห้ามคุณเดินตามเสียงนั้น หรือออกจากเต็นท์ของคุณเป็นเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นเราจะไม่รับประกันความปลอดภัยของคุณ
อืม
แต่ถ้ามีคนของคุณหายไป
อาบน้ำตรงนี้ด้วยดีกว่า
ห้ามออกไปตามหาเด็ดขาดจนกว่าจะเช้า
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องถอดแล้ว
กฎข้อที่ห้า เวลาตีหนึ่ง จะมีสมุดปริศนาปรากฏขึ้น
เออเออ เออเออเออ
ให้คุณตื่นและลุกไปหยิบสมุดนั้นมาอ่าน ข้อความในสมุดนั้นจะเป็นตัวที่ช่วยคุณ
น่าถูกลงไปหน่อย
ในตอนเกิดอันตราย
อืม
กฎข้อที่หก
เร็ว
เวลาตีสอง
เออ กด
คุณต้องทำอาหาร
ดีมาก
เมนูอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง
ปวดท้องจังเลย
นำไปวางไว้แถวบ่อน้ำที่มีคนเสียชีวิต
กดแรงๆหน่อย
เมื่อคุณวางเสร็จแล้ว ให้คุณรีบไปอยู่ในละแวกเต็นท์ของคุณ และห้ามส่งเสียงดัง กฎข้อที่เจ็ด เวลาตีสาม จากความเชื่อที่คนไทยนับถือนั่นก็คือ เวลาตีสามเป็นเวลาของผีออก ซึ่งมันก็เป็นจริงตามความเชื่อ ให้คุณรีบหลับตาลงให้ไวที่สุด
แปรงฟันก่อนละกัน
ไม่ว่าจะมีเสียง กลิ่น หรือการกระทำอะไรเกิดขึ้น
จับลงหน่อย
คุณห้ามลืมตาเด็ดขาด
จับลงหน่อย
เมื่อคุณแน่ใจแล้วว่าเสียงเงียบสงัด
อืมนั่นแหละ
คุณสามารถลืมตาได้
กด
กฎข้อที่แปด เวลาตีสี่
อืม
คุณต้องตามหาป่าเวทมนต์ คุณต้องตามหาป่าเวทมนต์ ในป่าแห่งนั้นจะมีมนุษย์อยู่หนึ่งคน แต่เธอจะมีศีรษะเป็นหัวหอก คุณไม่ต้องแปลกใจไป
ต่อไป เราก็จะต้องไปเปลี่ยนชุด
แค่คุณเข้าไปคุยกับเธอ แล้วเธอจะบอกความจริงทุกอย่างเกี่ยวกับป่าแห่งนี้ได้
เอาชุดไหนดี
เอาแป้งว่ามันเริ่มน่ากลัวขึ้นทุกทีแล้วนะคะ
อ๋อรู้แล้ว เอาอันนี้ดีกว่า
แล้วมัน เป็นกระดาษใบกดด้วยอ่ะ
อุ๊ยลืมไปเราจะต้องเปลี่ยนเป็น
ใช่ค่ะใช่ค่ะหนูว่าเราเก็บของกลับบ้านกันดีกว่า
ต้องเปลี่ยนเป็นไอ้นี่นี่นะ
กดดีๆ
ไหมคะครู
ครูก็ว่ามันแปลกๆอยู่จ้ะ
เออ
แต่ครูว่ามันไม่มีอะไรหรอกนะจ๊ะ
ต้องเปลี่ยนเป็นชุดนอน
เออครูแป้งคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบสี่ทุ่มแล้ว
คนละอัน
หนูว่าเรารีบแยกย้ายกันไปเข้าเต็นท์กันดีกว่าไหมคะ
หน้าขอต้องกดอีกทีนึง ถอยขึ้นมา
นั่นน่ะสิคะครู
อีก
หนูว่าเรารีบแยกย้ายกันเข้าเต็นท์ดีกว่านะคะ
ครูว่าก็ดีนะจ๊ะ เรารีบเก็บของแล้วเข้าเต็นท์กันดีกว่าจ้ะ
กดแล้วก็ไล่ลงมาเลย
คุณ
นี่ทุกคน
คุณน่ะจะต้องไปอาบน้ำแล้วนะ
อย่าลืมนะ ว่าใน กระดาษที่เขาบอกว่าก่อนเราจะ
คนช่วยถือจัง
ต้องไปนอนแล้วสิ
เฮ้ยฉันก็ยิ่งแก่อยู่
ต้องไปนอนแล้วสิ
ใครก็ได้มาช่วยถือหน่อย
ไปกัน ปิดผ้าม่านก่อน เพราะว่าเราจะต้อง
อ้าวถอยลงเรื่อย
เปิดพรุ่งนี้เช้า
พูดสักอย่างเลยเมื่อกี้นี้เอ้ยนั่นใครกันนะ
โอเค
เฮ้ย
ปิดทีวีด้วยนี่นะ
นี่มันคุณยายนี่นา ของเต็มไม้เต็มมือเลยฉันไปดูก่อนดีกว่า เออ คุณยายคะ
เปิดไว้ทำไมก็ไม่รู้
เป็นอะไรหรือเปล่าคะเมื่อกี้นี้
เปลืองจ้า
เออ
เขียดจากส่วน
พอดียายน่ะ เข้าป่าไปหาผักผลไม้มาขายพรุ่งนี้ แต่ว่ายายคงหาเยอะไปหน่อยละอีหนู
จะต้อง เอา
ยายคงจะถือไม่ไหว หนูพอจะช่วยยายถือไปที่บ้านยายได้ไหม
ถอดแว่นเก่า ถอดกิ๊บ ใส่ที่ปิดตาบ๊ายบาย
เออ ว่าแต่บ้านคุณยายอยู่ตรงไหนหรอคะ ไม่ถือไปนะคะ
เอ๊ะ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 
นะจ๊ะหนู หนูเป็นเด็กที่มีน้ำใจ
โอ
ๆ
้
มากเลยจ้ะ
อีก
เช้าแล้ว คุณคุณตื่นได้แล้ว
เอ๊ะ ฉันเหมือนได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกนะเนี่ย
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว ฉันตื่นแล้วฉันตื่นแล้ว
ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาตีหนึ่งแล้วนะ เออ ฉันว่าปลุกเพื่อนดีกว่า
อ่า
นี่นี่นี่ต่อไป
พอแล้ว
ไม่ดังเลย
ตื่นได้แล้วนี่เป็นเวลาตีหนึ่งแล้ว นี่นี่วาวาตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว
ใส่แว่นติดกิ๊บก่อน
ก็เกิดเกิดอะไรขึ้นเหรอลูกปาด
อืม
ก็ในกฎเขาบอกว่าเวลาตีหนึ่งอ่ะ ให้เราตื่นมาหยิบสมุด
อืมหืม
โอ้ my god
ปริศนาแล้วในสมุดนั้นน่ะ เขาจะช่วยเราได้เวลา
เป็นอะไรกัน เสียงดังเอะอะโวยวายกันไปหมด
มาเราจะต้องถอดเสื้อผ้า
ก็ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วค่ะคุณครู พวกหนูก็เลยตื่นมาจะหาสมุดปริศนานะคะ
เออ เออ เออ
แต่ว่า
เอา
พอมาดู
ทุกคนเราขอไปใส่ก่อนได้ไหมเนี่ย
คะน้าหายไปจากเต็นท์ค่ะคุณครู
ฮะ แล้วคะน้าหายไปไหนล่ะ แล้วเราจะทำยังไงกันดี
จะ จะออกตามหาก็คง
น่าสิคะหนูก็เป็นห่วงเพื่อนแต่
อาบน้ำเสร็จแล้ววันนี้ใส่ชุดไหนดีนะ
เราต้องทำตามกฎนะคะ งั้น งั้นก็ได้จ้ะ เออ
ชุดนี้ละกัน
เหมือนครูจะเห็นสมุดปริศนาอยู่ตรงนั้นนะ
โอเค
วาวาไปหยิบมาดูสิ เออ
ชึบ
ได้ค่ะ เออ ในสมุดอะค่ะ เขาบอกว่าให้พูด
เอ ไอ จงเก็บผ้า
เมลินดาสามครั้ง
อ้าว
แล้วก็จะมีผู้หญิงปริศนามาช่วยคุณนะคะ
คุณฉันน่ะ
เอ๋ พูดชื่อเมลินดางั้นเหรอ
อยากซื้อบ้านใหม่
ชื่อก็ดูแปลกๆน่ากลัวอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้นะ
จะว่าไป กฎข้อต่อไปเขาให้เราทำอะไรกันเหรอทุกคน
โอเคโอเคเราค่อยซื้อกัน
เออ เขาบอกว่ากฎข้อที่หก
ได้ได้
เวลาตีสอง คุณต้องทำอาหารเมนูอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง
ขอทากันแดดก่อนละกันนะ
แล้วก็นำไปวางที่แถวบ่อน้ำที่มีคนเสียชีวิต
อ้าว
แล้วก็พอเราวางเสร็จอ่ะ ให้เรารีบไปอยู่ในละแวกเต็นท์ของคุณ แล้วก็ห้ามส่งเสียงดัง งั้นครูว่าเรารีบไปทำอาหารกันดีกว่านะ
คุณด้วย
ครูว่าเอาวันนี้แล้วกัน ดูง่ายดี
ครูแป้งคะหนูว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะคะ
เอ้า
ที่ในกฎเขาบอกว่ามีคนเสียชีวิตตรงบ่อน้ำอะค่ะ
ครูก็ว่าใช่นะจ๊ะ งั้นครูวางตรงนี้เลยละกัน
ระหว่างนี้
ไปเราไปกันทุกคนต้องไปซักผ้าก่อนนะ
พวกเราก็ต้องอยู่กันเงียบๆนะคะทุกคนห้ามส่งเสียงดังเด็ดขาด
เราไปซักผ้ากันเลย โอ้ โอ้ คุณเดี๋ยวผมนั่งรอตรงนี้นะ โอเค ฉัน งั้นฉันไปซักผ้าก่อนนะ อืม
เอาล่ะเด็กๆ ครูนะ
ต้องหยอดเหรียญด้วยอ่ะ
รู้สึกไม่ได้ยินเสียงมันแล้วล่ะ ครูว่ามันน่าจะไปแล้ว ลืมตากันเถอะ
อันนี้ละกัน
เมื่อกี้เสียงมันน่ากลัวมากเลยค่ะทุกคน เหมือนเสียงไอเด็กผู้หญิงคนนั้นเลยที่มากินของเราว่า
ใช่ใช่ฉันก็กลัวเหมือนกัน แล้วเมื่อกี้อ่ะ ผีมันใกล้ฉันมากเลย ฉันเกือบลืมตาแล้ว
ใช่ ฉันก็เหมือนกันเกือบลืมตาไปแล้วอะเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าลืมตามาจะเจอกับอะไร
โอ้โหย
เอาล่ะเด็กๆ อย่าเพิ่งกลัวไป ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่แล้ว พวกเราจะต้องไปตามหาป่าเวทมนต์นะเด็กๆ
เออ
ใส่น้ำยาลงไปให้หมด
ว่าแต่แล้วป่าเวทมนต์เราจะต้องไปทางไหนคะเนี่ย ป่าที่นี่ก็ใหญ่มากๆเลย
รอก่อน
นั่นนะสิคะครู นี่จ้ะใบกระดาษที่คุณลุงให้ มันจะพาเราไปป่าเวทมนต์ได้
อืม
อุ๊ย
ได้แล้ว
ถ้าถ้าอย่างนั้นเรารีบไปกันเถอะค่ะคุณครู จะได้รู้ความจริงบางอย่างเกี่ยวกับป่าแห่งนี้ด้วย
นี่เด็กๆ ครูว่าน่าจะเป็นที่นี่นะ ที่มันจะเป็นป่าเวทมนต์น่ะ
ตากไว้แป๊บหนึ่ง
หู สวยมากเลยค่ะคุณครู
นี่ทุกคนอย่าเพิ่งรีบมาตื่นเต้นกับป่าเวทมนต์ตอนนี้สิ
เราไปดูอย่างอื่นก่อน
เราจะต้องรีบไปหาคุณหัวหอมนะ
อ้าวนี่ไงนักเรียนคุณหัวหอม
อุ้ยลืมไปเลยต้องไปทำงาน
สวัสดีค่ะคุณหัวหอม พอดีในใบกฎแห่งนี้ เขาบอกว่าให้ตามหาคุณแล้วคุณจะบอกความจริงเกี่ยวกับป่าแห่งนี้
คุณกลับไปก่อนเลยนะ
อ้าว สวัสดีค่ะทุกคน พอดีฉันน่ะเป็นหัวหอม จริงๆแล้วอะนะฉันเออ
อ๋อสายแล้วสายแล้วสายแล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะ ไปไปกันเถอะพี่ มาจ้าปะ
ไปตู้
หูยยูนา คนเมื่อกี้อะ
สายแล้วซะด้วย
น่ากลัวชะมัดเลย แล้วเขาดูแปลกๆด้วย จริงจริงค่ะพี่เหมยลี่
กว่าจะถึง
น่ากลัวมากเลยอะ
รถติดอยู่นั่นแหละแล้วลูกค้าก่อน
หน้าเขาก็เหมือนที่ดูก่อนนะจ๊ะพี่ก็ลืมแล้วว่า
อืมที่นี่ใช่ไหมเนี่ยที่เป็นที่สปาเนี่ย
เออ กฎข้อที่สี่เขาบอกว่า
น่าจะใช่ละ
ให้เราเนี่ย เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนขึ้นคอนเสิร์ต
ก็ปก ยิงว่า
ถึงเราจะไม่ปวดก็ตาม
ระวังดีกา
และเมื่อเราเข้าห้องน้ำเสร็จ ประตูลับในห้องน้ำจะเปิดขึ้น
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณลูกค้ามาสปาใช่ไหมคะ
แล้ว มันก็จะมีเพชรคริสตัลสีชมพูอยู่
ใช่ค่ะ
ให้เราเก็บติดตัวไว้นะจ๊ะห้ามทำหาย
เออ ค่ะ
มันอาจจะช่วยเราได้ในยามที่หน่อยแล้วกัน
สปากี่บาทคะ อ่าราคาทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เร็วๆนะจ๊ะยูนาพี่อยู่ข้างนอกเนี่ยพี่ก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ราคาเหรอคะ ราคาทั้งหมดห้าสิบบาทค่ะ
โอ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่เหมยลี่
อังเกกา อืมต้องเป็นจุกตรงไหนคะ
นั่นมันประตูลับที่ในกฎบอกนี่คะมีเพชรคริสตัลอยู่จริงๆด้วย
ประตูข้างหลังเลยค่ะ
คงเป็นอันนี้สินะ
โอเคค่ะ
โอ้โห ของจริงนี่สวยชะมัดเลยนะเนี่ย เราถ่ายรูปออกมาแล้วแล้วมีคนอยู่ในรูปของเราเนี่ย
เอ อพี่คะเสื้อหนูหายอะค่ะ
เราจะต้องรีบเอามันไปทิ้งจริงๆด้วยจ้ะ
เสื้อน้องหายเหรอ
แต่จะว่าไป เราก็คงไม่ต้อง
ใจก็เสื้อหนูหาย
ถ่ายรูปที่ photo booth นี้ก็ได้มั้งจ๊ะ
ก็
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอารูปไปทำอะไรด้วยนะ นั่นนะสินะคะ เขาอุตส่าห์เขียนไว้ในใบกฎเลยนะคะพี่เหมยลี่ถ้ามันมีแบบนี้ในใบกฎเนี่ย
ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะทำให้ใหม่นะ
หนูว่า
โอเคก็
คนเขียนเขาน่าจะอยากให้เราทำมันนะคะพี่เหมยลี่
อือ
เฮ้ย กฎใบนี้ก็แปลกชะมัดเลยแฮะเราเข้าไปอยู่ในโฟโต้นี่เห็นเหมือนที่หนูเห็นไหมคะในรูป
เออไปนั่งรอบนเตียงเลยนะคะ เออเออ
เออ พี่พี่พี่เห็นเหมือนกันจ้ะยูนา
เออ เออ เออ
มี ไปจ้ะไปจ้ะรีบไปเถอะคงต้องทิ้งตรงนี้สินะ
ต้องกดที่มาร์กหน้าก่อน
ทิ้งเลย น่ากลัวชะมัด เออ นี่ยูนา อย่าลืมพูดกล่าวขอโทษตามในใบกฎนี้ โทษให้ข้าพเจ้าด้วยเถิดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาของมาให้แล้วค่ะ
งั้นหนูว่าเรารีบเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ ว้าว มาถึงในคอนเสิร์ตแล้ว ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย จะว่าไปคอนเสิร์ตที่นี่ก็สวยอยู่นะ แต่ถ้ามีคนมาดูคอนเสิร์ตเยอะๆ มันน่าจะคือแพงแล้ว คนดูไม่พอใจเนี่ย
ไปจ่ายตังค์ดีกว่าวันนี้สนุกมากเลยอ่ะสปาสบายมากเลย
หนูก็ไม่ได้ดอกไม้สักดอกเลยสิคะแล้ว ถ้าหนูต้องร้องไปจนถึงเช้าเลยล่ะคะพี่เหมยลี่ทำยังไงอะพี่ว่าคงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกจ้ะยูนาน่ะเก่งอยู่แล้วนะ
นี่ค่ะห้าสิบบาท ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
พี่ว่าร้องรอบเดียวก็น่าจะได้ดอกไม้แล้วล่ะจ้ะเฮ้ย
ค่ะ
ก็ขอให้เป็นอย่างที่พี่เหมยลี่ว่านะคะ โอ้โห เลยนะจ๊ะสวัสดีค่ะผู้ชมที่อยู่ณตรงนี้
ทั้งหมดแค่นี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บมัว
ดิฉันยูนาค่ะ เป็นไอดอลสาว